สวัสดีค่ะมาพบกับครอบครัวของพลายมอสควาญหญิงนะคะวันนี้เราก็มา ดูพี่มอสเช่นเคยค่ะเอาตำตาหวานหวานลูกตาหวานหวานตาหวานหวานก่อนหวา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 น เอาตาหวานหวานตาหวานหวานก่อนตาหวาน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 นี่พี่มอสทำตาหวานหวานนะคะ เร็ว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  เร็วพี่มอสเร็ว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  ตาหวานหวานตาหวานหวานทำไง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  วันนี้น้ำตาของพี่มดไม่ไหลนะคะเพราะว่าล้างน้ำเกลือติดกันสามวัน อากาศก็ดีด้วยค่ะวันนี้น้ำตาของพี่มดไม่ไหลแล้วค่ะ พี่มดพี่มดพี่มดจมูกโด่ง นี่เลยครับมาพบกับพ่อลูกชายพลายมด ไปเล่นอะไรลูกไปเล่นอะไร ยังไม่ได้เปิดน้ำยังไม่ได้เปิดน้ำ ยัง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 หิวน้ำเหรอ หิวน้ำหรือเปล่า หิวน้ำบ่ สงสัยจะหิวน้ำมาพี่อ้น อ้าวกิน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 หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ ยังไม่ได้ล้างถังนะคะเพิ่งจะเปิดน้ำทิ้งยังไม่ได้ล้างถังนะคะ เอาพี่มดหิวน้ำพี่มดหิวน้ำ เอาพี่มดหิวน้ำพี่มดหิวน้ำ ดูมือเรา ฉลาดมากเลยพี่มด อร่อยไหมครับพี่มด อร่อยไหมครับพี่มด เดี๋ยวสงกรานต์จะให้พี่มดเล่นสงกรานต์ ฉลาดมากเลยพี่มดฉลาดมากเลย เก็บน้ำได้เยอะนะคะเก็บน้ำได้เยอะ เดี๋ยวให้พี่มดกินเสร็จเนาะแม่ควานจะได้ล้างถัง หิวน้ำนะคะวันนี้หิวน้ำแต่เช้าเลย วันฝนตกพี่มดไม่ยอมกินน้ำเลยพี่มด เอาทำตาหวานสิทำตาหวานก่อน ตาหวาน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 ไอ้นี่พี่มดทำตาหวานเหมือนกันนะคะ เอาตาหวานก่อนลูกตาหวานก่อนเลยตาหวานไอ้นี่มาดูตาหวานหวานของพี่มดนะคะอันนี้นี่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 ค่ะ เอาตาหวานก่อนลูกตาหวานทำไงครับตาหวานตาหวานตาหวาน เอาตาหวาน ตาหวานเสร็จเริ่มจะมีการเล่นน้ำ เริ่มเริ่มเริ่มจะเล่นสงกรานต์กับแม่ควานแล้วพี่มอสพี่มอสพี่มอสอันนี้นี่นี่นี่ อ่ะแน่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 อ่ะตาหวาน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 เลยตาหวานทำไงครับตาหวานทำไงครับพี่มอสจมูกโด่งครับ ตาหวานกันลูกตาหวานตาหวานตาหวานนี่ ตาหวานลูกตาหวานตาหวานเล่ตาหวานเล่ตาหวานเล่ มาดูตาหวานหวานของพี่มดกันค่ะวันนี้ <laughs> พี่มดส่งสายตาหวานเป็นเหมือนกันนะคะ ตาหวานตาหวานตาหวานทำไงลูกตาหวานทำไงอ่ะปิ๊บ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 ทำไงทำไงทำไงนี่ <laughs> อ่าหยุดกินน้ำยัง หยุดกินน้ำจะได้ปิดล้างถัง หยุดกินย้ำ หยุดกินยัง เอ๊ ปิดไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่จะล้างถัง มาดูพี่มดนะคะยามเช้าวันนี้นะคะพี่มดจมูกโด่งตาหวานนะคะตาหวานด้วย แน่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 ไม่เอานะพี่มดไม่เอานะพี่มดไม่เอานะครับ นี่โยนเฉียดเฉียดก็ได้ <laughs> โยนเฉียดเฉียดนะคะแกล้งแม่ก็ได้ครับ อ่ะทิ้งเลยทิ้ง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 ลูกทิ้งทิ้งนี่นะคะ กลัวโดนแม่ควานเหมือนกันนะคะพี่มดฉลาดนะคะกลัวโดนแม่ควานนะคะแกล้งโดนเฉียดเฉียด อ่ะทิ้งทิ้งลูกทิ้ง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 ก่อนนี่นะคะแม่ควานอยู่ทางนี้พี่มดโยนไปทางนะคะ เอาทำตาหวานให้คุณแม่ดูก่อนตาหวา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 นกันเลยตาหวานตาหวานเร็วพี่มดเร็วตาหวานหวานกันเร็วเอาตาหวานหวานกันเลยเอาตาหวานหวานก่อนเลยตาหวานหวานก่อนตาหวานหวานก่อนทำลายมือทำลายเอาตาหวานหวานก่อนเร็วนี่เอาตีมือพี่มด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  ตีมือพี่มดอ่ะอาจจะเล่นกล้องจะเล่นกล้อง ทิ้งลูกทิ้งทิ้งก่อนทิ้งก่อนโดนแม่นะโดนแม่นะทิ้งไปเลย อ่าวันนี้เราก็พามาพบกับพายมอสนะคะลูกชายรูปหล่อ ที่อยู่กับแม่ควานหญิงนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่เมตตาพายมอสด้วยดีเสมอมานะคะฝากติดตามนะคะพายมอสควานหญิงด้วยนะคะติดตามกดแชร์กดไลค์สับตะไคร้กดกระดิ่งให้พายมอสควานหญิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะที่เมตตาพายมอสนะคะด้วยดีเสมอมา ติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะกดเป็นกำลังใจให้กับพายมดด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกับ ลูกชายรูปหล่อของเราได้นะคะพายมดควานหญิงนะคะในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ